You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Competition in other places. Uh, but the horns, they blowing that sound. Way on down south. Way on down south, London town.
กล่าวก่อนอยากที่เรื่องอยากจะกล่าวก่อนเริ่มงานนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราทุกคนนะครับเหน็ดเหนื่อยไปทั้งปีนะครับปกติจะปีหนึ่งจะครั้งหนึ่งนะครับ ผู้บริหารย่ายายคุณจอยก็เลยพากันมาเที่ยวผ่อนนะครับ ถือว่าพักผ่อนเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนนะครับร่วมร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ พยายามสิ่งที่เราไม่เคยทำหรือว่าสิ่งที่เราไม่ชอบในบางคนที่เป็นส่วนตัวอย่างเงี้ย ผมคิดว่าอยากจะให้ทุกคนร่วมมือก่อนครับผมอยากเห็นภาพทุกคนร่วมสนุกร่วมกันนะ เพราะว่าเตรียมกันมานานแล้วก็เหนื่อยอยู่นะทุกอย่างนะครับ ก็อยากให้ทุกคนอย่าทำให้งานก่อยเหมือนผมปีที่แล้ว นะก็ถ้าให้ความร่วมมืออะไรก็พยายามร่วมมือนิดนึงนะครับ สีหน้าอย่าอย่าตึงมากนะครับ โดยเฉพาะพี่เอ็มนะครับ เออต้อง
ไม่นับนะเพราะว่ามันตึงโบท็อก
<laughs> อ่าใครโบท็อกก็ไม่นับนะครับผม หลังจากนี้นะครับกิจกรรมคร่าวๆของเรานะครับ เราจะเดินทางไปที่ไหนนะครับไอที่ไอที่มีหอย Little Mermaid ใช่ไหมเขาเรียกอะไรอ่ะตอนนั้น บาบาบีบาบาบีนะครับ ทุกคนก็อันเนี้ยเป้าหมายของเราก็คือไปนั่งเป้าหมายของเราที่นั่นก็คือสำคัญที่สุดคือภาพถ่ายที่สวยที่สุดที่จะเปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook ของเราอินสตาแกรมของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนรักษาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าผมไว้ให้ดีนะครับ รักษาหน้าผมไว้ดีขอบคุณพี่ไม้นะครับเสียสละนะครับ ทีมไหนเนี่ยทีมไหนเนี่ยทีมสองครับขอบคุณครับตบมือครับผมไม่ได้คะแนน ตบมือตบมือไงเออน่ะพอแล้วแหละ แล้วก็ระหว่างทางเราก็จะมีกิจกรรมแทรกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทุกคนเหน็ดเหนื่อยมากก็เลยไม่อยากให้นอนนะครับ อยากจะให้สนุกระหว่างทางนะครับ ก็จะมีคุณจอยแจ้งมากำหนดการแบบเร่งด่วนเมื่อกี้นะครับ จะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการใส่เสื้อชุดมัดย้อมแล้วนะยังสวยอยู่ตอนอยากให้ทุกคนโชว์สักรอบหนึ่งในจังหวะที่รถตรงหน่อยนะอ่ะ พยายามประคองตัวเองนะครับรักษาความปลอดภัยหนึ่งรอบนะครับแบบเขาเรียกว่าเดินแฟชั่นโชว์แคทวอล์กอ่าอันนี้คือคุณจอยจะให้คะแนนแล้วก็ตัดสินประกาศผลในตอนเย็นเลยนะชุดที่เราเตรียมตัวมาวันนี้นะครับมัดย้อมนะก็คือแต่งจัดเต็มนะครับแล้วก็เดินจากหน้ามาหลังหลังไปหน้าเนี่ยรอบหนึ่งประคองตัวให้ดีนะครับแล้วก็เดินผ่านตรงนี้ให้คุณจอยเห็นแล้วกันอ่าตรงนี้คุณจอยก็จะให้คะแนนนะครับอันนี้ตัดสินโดยคุณจอยแล้วก็ย่าคุณยายประประประชุมกันนะครับผมจะไม่เกี่ยวนะผมคนกลางผมคนกลางโอเคแต่ก่อนถึงจังหวะนั้นเอาเลยไหมหรือว่าสักก่อนสักเกม อ่ากิจกรรมที่คะแนนของเราอีกสิบคะแนนนะครับเป็นกิจกรรมที่อ่า กิจกรรมที่เกี่ยวกับเสียงเพลงอ่า
นึกว่ายายอย่าเดินคนแรกนะ
ยายบอกว่าขอเต้นก่อนเลย กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมกิจกรรมตุ๊กตาน่ารังเกียจนะครับกิจกรรมตุ๊กตาน่ารังเกียจจะมีตุ๊กตาอยู่ให้ทุกคนตัวหนึ่งทุกคนตัวหนึ่งนะครับทุกคนทำยังไงก็ได้ส่งต่อครับส่งต่อไปเรื่อยไว้กับตัวเพราะมันน่ารังเกียจมากนะครับส่งต่อไปเรื่อยๆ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 ก็จะมีการเปิดเพลงเพลงไปนะสุดท้ายถ้าเพลงหยุดอยู่ที่คนไหนปั๊บอ่ะก็โดนเลยคะแนนโดนหักโดนหักโดนหักนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเอาออกไปส่งตามลำดับไปเรื่อยๆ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 สุดสุดเข็มใช่ไหมเข็มเข็มส่งกลับมาเรื่อยๆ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 เพลงหยุดก็คือจบนะครับกิจกรรมง่ายๆแค่นั้นเอง สิบคะแนนขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนะครับ
And then the man, he steps right up to the microphone
เอานะครับผมส่งแล้วนะครับผม อ่า ดีๆไปโน่นโน่น
and says at last, just as the time bell rings,
เอาไป เอา
good night, now it's time
ส่งตาม ทางนะส่งตามทางนะ
to go home.
ส่งตามทางส่งตามทางอ่า
Then he makes it fast with one more thing.
เร็ว
We are the Sultans. We are the Sultans of Swing.
อ่าอยู่ที่ใครอยู่ที่ใคร อ่าพี่เอมาตานี้ซ้อมไปเฉยซ้อมไปเฉย เฮ้ยซ้อมซ้อมก่อนที่แม่ เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ อ่าส่งส่งส่งเอาจริงเอาจริงแล้ว สิบคะแนน วนไปวนไปวนไป วนไปวนไปฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง อ้าวคุณจอยไม่เห็นนะครับคุณจอยไม่เห็นนะคุณจอยไม่เห็นนะ เอาเร็วเร็วเร็วช่วยกันดูช่วยกันดู เร็ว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  อ้าว พี่ไม้นะครับลบสิบคะแนน นั่นแหละวางแผนให้ดีวางแผนให้ดี ย้ำนี่ย้ำนะครับลบสิบอีกแล้วนะครับ โอ้ ดีไปล่างหลังสิ เอาละไกลแล้ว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  ส่งส่งต่อส่งต่อส่งต่อใกล้ โอ้น่าสงสารมากตุ๊กตา พี่ชาพี่ชาพี่ชา ลบสิบคะแนน แล้วก็ จะให้ทุกคนสลับกันด้วยกันนะสลับที่สักห้าคนนะครับผมลุ้นสนุกในโปรแกรมหน้านะทุกคนนะอ่ะ เดี๋ยวคุณจอยจับหมายเลขคนที่จะย้ายก่อนนะคนที่จะย้ายหมายเลขอะไรนะครับหมายเลขบนหน้าอกของท่านได้กับหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่อยู่ไหน อ่าโอเคหมายเลขสี่เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งใส่คืนย้ายไปไหนย้ายไปไหนสิบเอ็ดสิบเอ็ด อ่าเปลี่ยนที่กันเลยครับเปลี่ยนที่กันเลย หมายเลขไม่ต้องไปนะเอาแต่ตัวไปหมายเลขอยู่ที่เดิมอ่าไม่อยู่ที่เดิมไปเลยเอาเหล้าไปด้วย เอาหมายเลขคนต่อไปต่อไปนะครับที่จะต้องย้าย เบอร์สามหมีลูกหมีย้ายไปไหนย้ายไปไหนเบอร์ห้า เอาย้ายกันแค่ตรงนั้นย้ายจากตัวนะย้ายจากตัวนะครับลูกหมีระวังพี่เอ็มเมาเหล้าด้วยเอ็มมอมเหล้าเก่งนะ ย้ายแค่ตัวนะครับเบอร์ไม่เกี่ยวหมายเลขเจ็ดใช่อ่าสวยย้ายไปไหนย้ายไปหมายเลขหกครับผมใกล้ใกล้ใกล้ๆอ่านั่งเฝ้าขยะไปเองสามอ่าคุณนิวคุณนิวย้ายไปไหนเอาหมามาด้วยนะย้าย เบอร์สองอ้าวไป ไปเลยหลังร้านหลังร้านไปเฝ้าหมาให้ด้วย คนสุดท้ายคนสุดท้ายหมายเลขสิบหมายเลขสิบใครอ่านั่งใกล้บอลระวังเมานะครับ
เมาเหล้าเหรอ
เอาย้ายย้ายย้ายพับคืนพับคืนพับคืนอ้าว กิจกรรมต่อไปของเรานะครับเป็นโดยตั้งชื่อว่าตูแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวไงนะเดี๋ยวเราอธิบายเองนะเงื่อนไขของเกมนี้ก็คือเราจะมีฉลากทั้งหมดนะครับที่จะให้แต่ละเบอร์นะครับทำกิจกรรมนะครับใครได้เบอร์ไหนทำกิจกรรมอะไรนี่อยู่ที่ดวงนะอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้คุณจอยล้วงโยคือสิบสามนะโยคือสิบสามแล้วกันจำไว้ สองนะโอเคดูดูเลขของเราให้แม่นนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะ อ่าเริ่มเลยนะผู้โชคดีได้แก่ ยาวยาวบอกเลยว่ายาว โอ้ย หมายเลขสิบเอ็ด อ่าคนแรกของเรานะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมคนนี้คือผู้กระทำนะคนผู้กระทำนะเป็นผู้กระทำนะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นผู้กระทำคนอื่นนะหมายเลข โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หมายเลขที่โดนกระทำนะครับที่โดนหมายเลขโดนการกระทำนะหมายเลขสี่ครับผม ใครอ่าการนะครับ กฎก็คือให้หมายเลขหมายเลขสิบเอ็ดนะครับหน้าให้หมายเลขสี่ สามสิบวิสามสิบวินะ อ่าออกมาออกมาหมายเลขสิบเอ็ดมาตรงนี้เลยเดี๋ยวผมขอจับเวลาตรงนั้นนะนั่นนั่นนั่นนี่ยืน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 แต่งหน้านะครับสามสิบวิอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเวลาก่อนห้าสี่สามสองไป ผ่านไปแล้วหนึ่งวินะครับ ผ่านไปแล้วสองวิ สามวิ ผ่านไปแล้วสี่วิ ผ่านไปแล้วห้าวิเจ็ดวิ แปดเก้าสิบอีกยี่สิบใกล้แล้วใกล้แล้วสิบเอ็ดสิบสองอีกห้าทีสุดท้ายห้าวิสี่สามสองหนึ่งโอเค โอ้น่ารักเลยปรบมือครับปรบมือ ยังไม่จบยังไม่จบนะคู่นี้มีพิเศษคู่นี้มีพิเศษ นอกจากแต่งหน้าให้แล้วเนี่ยเต้นกันด้วยเพลงหนึ่ง อ่า เฮ้ยเฮ้ย เพลงเรามันจะไม่ค่อยมาเดี๋ยวให้พี่เขาเปิดให้ไหมพี่เขาเปิดให้ไหม โอเคโอเคปรบมือ
Bitches.
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจ
ได้ยังได้ยัง
ต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้
เป็นลูกเพี้ยน
คืออะไรนะ
เพี้ยนตรงไหนมา
ขาหมูมาแย่หู
เอาอะไรนะ
เอาขาหมูมาแย่หู
เอาขาหมูมาแย่หูหมี ต้องไหมครับ ไม่ใช่เลย เอาหาง
แย่มา
เอา ห้ามให้ให้ให้พี่การเห็น เนี่ยเนี่ยขอขอดูหน่อยเอาเดี๋ยวขอขอดูคำหน่อย เอาสั้นๆแล้วนะ เออดีเจเดี๋ยวก่อน
จำได้แล้วเนี่ย
ให้โอกาสว่าเลยดี ดีไม่ออกไปอย่างนั้นลูกดี
กล้วยอบ กล้วยอบเนยอบเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลืออ่า ต่อไปต่อไปทีหนึ่ง เดี๋ยวจะมีไหนง่าย
โอ้โห
มานี่มานี่
รถ รถยนต์ล้อยาง แล้วก็รถโอเคให้มันเป็นประโยคค่อยพูด รถยนต์ล้อเหล็ก ค่อยพูด รถยนต์ล้อยาง ล้อเหล็กล้อเล็ก รถ
ได้ไหมอีกรอบอีกรอบ เอาเป็นคำ
ได้แล้วเฉลยเฉลยแล้ว ไหนอ่ะคนนี้คนนี้ครับ
ยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
เป๊ะเลย ง่ายกว่าเยอะ เจอแล้วพี่กัน
อันนี้ยากกว่าของเรา
ไปแต่ตรงนี้แหละ
ไม่จะไปแต่ตรงนี้
เอาละเอาละ
เอาใหม่ เอาใหม่ดิใช่ มา มา จะให้ผมตอบเลยไหม
ตอบเลย
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
ตอบว่า
ม้า มาหัก มา หา หมู หมูหางม้า ม้าหันมาหาหมู เห็น
หาหมูเห็นหูหมา หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา ลบไงติดลบจนมาได้มาศูนย์แล้วทีมยามมิยามนะครับคะแนนติดลบสามสิบคะแนนนะครับติดลบอยู่นะไม่มีใครได้คะแนนนะครับต่อไปนะครับกิจกรรมสุดท้ายของบนรถแล้วนะครับผมเป็นการกิจกรรมใบ้คำนั่นแหละนะครับส่งตัวแทนมาทีมละหนึ่งคนนะครับมาจับฉลากง่ายแล้วก็ใบ้คำตอบนะครับทีมหนึ่งมาปุ๊บใบ้ใบ้ให้ทั้งสองคนดูใช่ไหมก็ได้คะแนนไปนะครับตัวแทนของแต่ละคนแล้วกันคนที่คิดว่าใบ้เก่งๆนะออกมา เอานปอนมาแล้วครับผม
เอาเลือก
เดี๋ยวค่อยใบ้เดี๋ยวค่อยใบ้กี่พยางค์เดี๋ยวค่อยใบ้
แป๊บยังยังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่ครบ
อ่าดูให้ครบนะครับพูด
หอยใหญ่
ผิดยังไม่ถูกครับยังไม่ถูกครับ ยังไม่ถูกยังไม่ถูก อ่าอ่าอะไรอะไรอะไรอีก ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดหอยใหญ่ถูกแล้วหอยใหญ่ถูกแล้ว
ไข่ได้ไข่ได้
ได้คะแนนเอาเฮ้ยปั๊บเฮ้ยทีมอะไรครับ ทีมอะไรครับสิบคะแนน โอเค ตีตื้นแล้วตีตื้นแล้ว เชิญครับ ยกมือก่อนนะยกมือ เชิญครับ ยังไม่ถูกครับยัง ห้ามพูดนะ เออใช่ครับยกก่อน กินดูมาไม่ใช่ครับ เปลี่ยนมือถูกต้องครับ อ้าวยกแล้วครับ เออเอาท่าชัดบ้างท่าชัด ช้างใหญ่ผิดครับ ช้างอะไรครับ ถูกต้องครับ ง่ายมากเลย โอเคนะครับของแม่เอาเริ่มแล้วครับ เชิญครับนิว ปากกระโดดยังไม่ใช่ครับ ปลาอะไรนะปลาถูกแล้ว ปลาลงมาถูกต้อง คนต่อไปสุดท้าย ห้ามพูดอ่ะแน่แน่จริงเดี๋ยวค่อยๆใบ้นะ อ้าว เอาเร็วเร็ว ตัวเขาไม่ใช่ครับ ดูดูดูใบ้ใหม่ดูใบ้ โอ้โห
Walking alone, the streets empty.
อ่า เลือกรูปอะไรครับ
The only thing I can see is my own silhouette.
เลือกรูปอะไรครับเธอได้หมดวันนี้เธอได้หมดนะอ่ายิ้มนะครับ
I'm getting stronger,
นี
step by step.
่เป็นไงโค้ช
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
อ่า มีแล้วมีแล้ว อ่า
I've been all around the globe trying to protect
ธรรมดานะครับเอ อโพสหนึ่งโพสสองปวดหัวนะเนี่ยอ่า โอ้โห
your soul. We are heroes tonight.
โอ้หน้าซีดนะดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับเออเลื่อนนิดนึงไปวะนะครับอ่าโพสสอ
We will fly above the sky.
ง อ่า
We are heroes tonight.
มานะครับ อ่าให้จะโชว์ไหม อ่า ดูนะครับ
Yeah. We are heroes tonight.
สาวไม้นี่ตบมือทุกคนนะครับผม
We will fly
อ่าคนนี้ปีที่แล้วเขาได้รางวัลหรือ เปล่าคนนี้จำได้มาแล้วครับ
above the sky. We are heroes tonight.
เบาๆเงียบๆนิ่งๆรับ อ้าวโอ้โห พี่ไม้เราอู้ ค่อยๆนะครับค่อยๆครับรักเด็กด้วยนะ เบาเบาน่ารักน่ารักน่ารักปรบมือ
Feeling like a
อ่าจบกันไปแล้วนะครับ
dynamite,
กับ
ready to explode right up in the sky.
ชุดที่สองของ วันนี้นะครับ อ่ากรรมการ
I need you to listen, I need you to hear,
ให้เวลากรรมการ รวมคะแนน สักครู่นะครับกรรมการหลายท่านนะ
and don't show
คือเราบางท่านก็
any fear.
กำลังอึ้งอยู่นะไม่รู้จะให้ คะแนน
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ดูหุ่นนายเพียงนะครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับผมสนุก